อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับ BPHZ Figure Review กันอีกเทปหนึ่งนะฮะ โอ้ย พูดติดติดขัดขัดๆอ่าสำหรับวันนี้ก็เป็นตุ๊กตา มวยปล้ำสุดแสนจะน่ารักตัวน้อยๆตัวนี้นะฮะ คือ รุ่น Rumble หรือ Rumble อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งมันออกมาค่อนข้างนานแหละ แล้วผมก็มีโอกาสเพิ่งเอามารีวิว ผมได้มานอกแพ็คนะ ผมไม่ได้มาเป็นแพ็คเป็นชุดๆๆผมได้มาเนี่ย หมดเนี่ยเหมารวมกันมา เดี๋ยวมาดูว่ามีตัวอะไรกันมั่ง อ่ะมาดูตัวแรก แจ็คสแวงเกอร์ The All American American ยังไม่เป็น We the People นะ ยังเป็น All American อยู่ ดู Details ก็มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อะเพราะมันตัวเล็ก หัวขยับได้ มือ แขนขยับได้ เนี่ย ขยับได้แค่นี้ นี่เอาไว้ตั้งโชว์น่ารักน่ารัก แจ็คสแวงเกอร์ผ่านไป เรมิสเตริโอ ตัวเล็กเนี่ย สเกลมันยังทำเล็กได้นะ เนี่ย สเกลเทียบกับเชมัสเนี่ย เล็กกว่าเยอะ อ่ะ ขยับได้หัวกับแขนเหมือนกัน เรมิสเตริโอผ่านไป มาถึงพระเอกสุดหน้าเหลี่ยมของเราฮะ จอห์นซีนา แขนขยับได้ และนี่ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ฮะ you can see me นี่ you can see me หัวขยับได้เหมือนกัน นี่รายละเอียด จอห์นซีนาผ่านไป มาดูเชมัส The Great White ของเรา ขาวจริง <laughs> เนี่ยโดนแสงโดนอะไรนี่ขาวสะท้อนวิ่ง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 เลย หน้าเนี่ยทำเหมือนมากเลยนะเชมัสเนี่ย ดูสิ เชมัสนี่ดูรอบๆ กางเกงมีลายด้วยนะ ลาครอสหรืออะไรเนี่ย อ่ะ เชมัส จอห์น มอริสัน ซึ่งจอห์น มอริสันตัวนี้ผมชอบมากเลย ดูท่าดิ ท่ามันเท่นะ แล้วมีแว่น มีสนับศอก มี เนี่ย แชมป์ลูชาอันเดอร์กราวด์คนปัจจุบันนะ จอห์น มอริสัน ผ่านไป The Miz I'm awesome The Miz มีลายกางเกงเหมือนกัน โฟกัสไม่ค่อยอยู่เลย หัวแหลม เหมือนตอนนั้นตอนแกได้มานี่ The Bank นะ น่าจะใช่ ตอนปี สองพันสิบสอง ซึ่งรุ่นนี้ก็ผลิตตอนปี สองพันสิบสอง แล้วตอนนี้ก็เลิกไปแล้วนะฮะ มาดู Hornswoggle กันนะ โอ้โห นี่ตัวเล็กเลย ดูเทียบกับ อันนี้ก็เป็น Hornswoggle นะ เมื่อกี้เทียบขนาดให้ดูกับเกตคารี นะ ตัวเล็กกว่าเยอะ ทำท่า ดี เอ็กซ์ ด้วย <laughs> ซึ่งตอนนี้ Hornswoggle ก็ได้ออกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปแล้ว มาดูต่อไปฮะ เกตคารี ตัวนี้ก็ออกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปแล้ว แต่มันทำค่อนข้างสูงอะดูดิ ทำเหมือนมาก เท่มาก ชอบเลยตัวเนี้ย นี่ฮะอัลเบอร์โต เดลริโอตอนปัจจุบันนี้ก็ออกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วนะ มาได้แป๊บเดียวแล้วก็ออกไปครั้งหนึ่ง เท่มาก เท่มาก ตัวสุดท้ายนะฮะ พี เจ Black หรือ Justin Gabriel ของเรานั่นเองนะฮะ ปัจจุบันก็ออกจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ไปแล้วนะ แชมป์ tag team ฮะ อดีตแชมป์ tag team คู่กับ Heath Slater นะฮะ อ่า จบไป สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ